สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า
สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลงสองเวลานะครับ ช่วงที่หนึ่งเวลาแปดนาฬิกา ช่วงที่สองเวลาสิบสองนาฬิกาสิบห้านาที
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
หนึ่งแสนหนึ่งพัน มีผู้ประมูลคนอื่นพูดออกมา จากนั้นหลานเซียนหยูก็พูดอีกว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น หลานเซียนหยูเททับไปอีกหนึ่งหมื่นโดยไม่ลังเลใจ แสดงรสชาติแห่งความมุ่งมั่นที่จะชนะ ไม่มีการเสนอราคาปรากฏขึ้นอีก เหตุผลหนึ่งคือราคาสูงมากแล้ว และอีกเหตุผลหนึ่งคือการเสนอราคามาจากห้องของเผ่าพันธุ์มังกร นี่คือการประมูลที่จัดขึ้นที่คฤหาสน์เทียนหลง ไม่มีใครอยากจะรุกรานเผ่าพันธุ์มังกรยิ่งไปกว่านั้น สิ่งของนี้ไม่ใช่การดำรงอยู่ระดับสิ่งประดิษฐ์ระดับพระเจ้าเลย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ครั้งที่หนึ่ง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ครั้งที่สอง หนึ่งหมื่นหนึ่งแสน ครั้งที่สาม มีค้อนตกลงมา แสดงว่าหลานเซียนโหยได้รับชัยชนะในครั้งนี้ นี่เป็นสิ่งที่ดี อัญมณีผู้พิทักษ์เทียนมาสิ่งนี้ไม่เพียงแต่สามารถใช้ได้เองเท่านั้น แต่ยังสามารถใช้ได้โดยพันธมิตรอีกด้วย สิ่งสำคัญที่สุดคือการป้องกันแบบกลุ่มในระหว่างสงคราม หากเขาเผชิญหน้ากับศัตรูที่ทรงพลังหรือการโจมตีที่น่ากลัวอย่างยิ่ง สิ่งนี้จะมีประโยชน์อย่างมาก แต่ทว่าเขายังคงต้องระมัดระวังเมื่อใช้ ใครจะรู้ว่าจิตสำนึกทางพระเจ้าติดอยู่หรือไม่ ในขณะนี้จู่ๆหลานเซียนโหยก็ได้ยินเสียงดังในหูของเขา หลาน เจ้าทะลุทะลวงไปถึงระดับเทพแล้วใช่ไหม เมื่อได้ยินเสียงนี้หลานเซียนโหยก็อดไม่ได้ที่จะตกใจเล็กน้อย และสติสัมปชัญญะของเขาก็กลับมา หลังจากที่เขาล็อก เขาก็พบว่าแหล่งที่มาของเสียงนั้น มาจากห้องของชนเผ่าเทียนมา ยิ่งไปกว่านั้นเขายังจำเจ้าของเสียงนี้ได้ทันที คนคนนั้นไม่ใช่ใครอื่นนอกจากนายน้อยของเผ่าพันธุ์เทียนมา รีเมืองหลง ที่รีไม่ได้เจอกันนานเลยใช่แล้ว ข้าได้ก้าวหน้าไป หลังจากที่ข้าเข้าสมาธิแบบสันโดษมาระยะหนึ่งหลังจากที่ข้ากลับมาที่ดาวเทียนหลง หลานเซียนหยูพูด ข้าขอแสดงความยินดีกับเจ้าด้วยจริงๆหลาน เจ้าเพิ่งได้อัญมณีผู้พิทักษ์เทียนหมาของเราไปใช่ไหม พ่อของข้าบอกว่าอัญมณีนี้จะมอบให้กับเจ้าเราจะอธิบายค่าธรรมเนียมภายหลังในการประมูลดังนั้นเจ้าไม่จำเป็นต้องจ่ายหลี่มงหลงพูด มีอะไรดีๆบ้างไหมหัวใจของหลานเซียนหยูขยับเล็กน้อยท่านผู้นำเทียนหมาเมตตาเกินไปแล้วข้ารู้สึกเกรงใจจริงๆหลี่มงหลงยิ้มและพูดว่ามันเป็นความยินดีอย่างยิ่งที่เจ้าไปถึงระดับเทพเผ่าเทียนหมาของเราและเผ่ามังกรเป็นเพื่อนกันมาหลายชั่วอายุคนในอนาคตเจ้าจะต้องกลายเป็นอัศวินมังกรดังนั้นแน่นอนว่าเราต้องแสดงความยินดีกับเจ้า ข้าไม่กล้าปฏิเสธของขวัญของผู้อาวุโสดังนั้นข้าจะเก็บมันไว้ด้วยความเคารพพี่รีข้าขอขอบคุณท่านและพ่อของท่านด้วยหลานซินหยูไม่ปฏิเสธอีกต่อไปและตอบตกลงทันทีหลี่มงหลงยิ้มและพูดว่าเอาละข้าจะบอกให้ท่านพ่อฟังเมื่อวานนี้ข้ากับพ่อมีงานเลี้ยงด้วยกันข้าจึงไม่มีเวลามาหาพวกเจ้าคืนนี้เจ้ากับจิวชิวว่างไหมเรามาทานอาหารด้วยกัน หลานเซียนหยูหลังจากคิดอยู่พักหนึ่งเขาก็ตอบว่าตกลงข้าจะทำให้ดีที่สุดเพื่อเติมเต็มมิตรภาพของข้าในฐานะเจ้าบ้าน หลี่มงหลงหัวเราะและพูดว่าเอาละตกลงมันขึ้นอยู่กับเจ้าแล้วหลังจากการสนทนาดวงตาของหลานเซียนหยูก็ยิ้มเล็กน้อยดูสิหลี่มงหลงมอบสิ่งนี้ให้กับข้าฟรีๆจากการประมูลครั้งนี้เขามีความชัดเจนมากเกี่ยวกับกำลังซื้อของเหรียญเทียนหลงเขาใช้เงินไปเพียง หนึ่งแสนหกหมื่น เท่านั้นและได้รับสิ่งของดีๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นหลี่มงหลงหรือผู้นำเทียนมาจุดประสงค์ของพวกเขาในการผูกมิตรกับเขานั้นชัดเจนได้เห็นได้ชัดว่าพวกเขาจินตนาการถึงอนาคตของพวกเขาเนื่องจากฐานะของเขาดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง เขาจึงไม่ได้เป็นเพียงดาวรุ่งในสหพันธรัฐม้ามังกรอีกต่อไป หลังจากไปถึงระดับเทพแล้วเขาก็เข้าสู่ระดับผู้แข็งแกร่งอย่างเป็นทางการและเริ่มเข้าสู่แก่นแท้ของพลังอย่างแท้จริง ยังคงมีความแตกต่างใหญ่ระหว่างการเป็นเทพเจ้ากับการไม่กลายเป็นเทพเจ้าแม้ว่าสังคมเทียนหลงจะควบคุมข้อมูลเกี่ยวกับสถานการณ์เฉพาะของการพัฒนาของเขาเนื่องจากความสัมพันธ์ใกล้ชิดระหว่างเผ่าพันธุ์เทียนหมาและเผ่าพันธุ์มังกร แต่เผ่าพันธุ์เทียนหมาก็มีแหล่งข้อมูลเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับดาวเทียนหลงไม่น่าแปลกใจเลยผู้นำเทียนหมาคงรู้อยู่แล้วเกี่ยวกับความก้าวหน้าของเขาแต่ทว่าไม่เป็นไร ยิ่งฐานะของเขาสูงข้อมูลต่างๆที่เขาได้รับก็จะยิ่งสมบูรณ์ยิ่งขึ้นและทรัพยากรที่ได้รับก็จะมากขึ้นซึ่งเป็นประโยชน์อย่างมากต่อการฝึกฝนของเขาเอง หลังจากเข้าสู่ระดับเทพแล้วความเร็วของการพัฒนาในระดับพลังวิญญาณของเขาไม่ได้ช้าลง นี่แตกต่างอย่างมากจากระดับเทพที่เขารู้จัก หนึ่งเป็นเพราะสายเลือดของเทพมังกรและอีกอย่างเป็นเพราะทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์ เมื่อเขาช่วยให้จางซูเจียฟื้นคืนความเป็นสาวอีกครั้งในวันนั้นพลังงานชีวิตของคิตตันเทียนหยางหลายสิบลูกก็ถูกบังคับให้ฉีดเข้าไปในร่างกายของจางจูเซียในทันทีซึ่งช่วยเขาได้จริงๆมันมีประโยชน์มากโดยปกติเขาจะไม่เต็มใจ ที่จะฝึกฝนเช่นนี้ สงครามครั้งต่อไปคือโอกาสที่สำคัญที่สุดของเขาผ่านการฝึกฝนของสงคราม เขาสามารถกระตุ้นศักยภาพของเขาเพิ่มเติม และมุ่งมั่นที่จะก้าวหน้าโดยเร็วที่สุด เมื่อเขาไปถึงระดับสุดยอดเทพ ด้วยพลังของสายเลือดของเทพเจ้ามังกร เขาจะสามารถปกป้องตัวเองได้แม้ว่าเขาจะเผชิญหน้ากับผู้นำดาวเทนหลงก็ตาม การประมูลยังคงดำเนินอยู่และหลังจากมาถึงจุดไคลแม็กซ์ของอัญมณีผู้พิทักษ์เทียนมาอารมณ์ของผู้ประมูลก็ถูกปลุกเร้าอีกครั้ง ยังมีของดีๆมากมายในการประมูลอีกด้วย แต่ทว่าหลังจากประมูลอัญมณีผู้พิทักษ์เทียนมา แล้วหลานเซียนหยูก็มีความคิดอยู่ในใจของเขา เขาดำเนินการเป็นครั้งคราว เข้าร่วมการประมูลและได้รับรางวัลบางรายการ เขาไม่ได้ประมูลอาวุธหรือชุดเกราะ แต่เลือกประมูลไอเทม เช่นอัญมณีผู้พิทักษ์เทียนมาที่สามารถให้การป้องกันที่แข็งแกร่งได้ ชุดเกราะและอาวุธของแต่ละเผ่าพันธุ์มีลักษณะเฉพาะของตัวเอง จริงๆแล้วมันไม่เหมาะกับการใช้งานของมนุษย์มากนัก หรือส่วนใหญ่ไม่เหมาะกับการใช้งานของมนุษย์ ถึงแม้จะคุ้มทุนแต่ก็ไม่มีประโยชน์ที่จะประมูลมัน ถ้าพวกมันไร้ประโยชน์ สิ่งของอย่างอัญมณีผู้พิทักษ์เทียนหมานั้นมีประโยชน์มากจริงๆ ไม่ว่าทุกรายการจะต้องเปิดใช้งานด้วยจิตสำนึกทางพระเจ้า บางส่วนสามารถเปิดใช้งานได้โดยพลังจิตหรือพลังงาน ค่อนข้างดีที่จะถือเป็นของช่วยชีวิตให้กับสหายของเขา รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับการใช้งานเป็นกลุ่มมากกว่า มันถูกสร้างขึ้นโดยชนเผ่าลึกลับในสหพันธ์ม้ามังกรของเราซึ่งดีที่สุดในการผลิตมีชุดเกราะสร้างรูปร่าง หนึ่งพัน ชุด ชุดเกราะสร้างรูปร่างเหล่านี้มีความสามารถในการป้องกันที่ยอดเยี่ยม และในขณะเดียวกัน คุณลักษณะที่ใหญ่ที่สุดของมันก็คือรูปทรง ซึ่งใช้ได้กับทุกสายพันธุ์ ข้าจะขอให้พนักงานขึ้นมาสาธิตให้ดู หลีจิงอี้กล่าวบนเวที สมาชิกคนหนึ่งของเผ่าพันธุ์ทะเลสีน้ำเงินขึ้นมาบนเวที โดยถือรูปบอลโลหะขนาดเท่ากำปั้น ทั่วทั้งร่างกายส่องแสงจางๆ พื้นผิวเป็นสีเทาเหล็กและไม่สะดุดตามากนัก เขาสามารถมองเห็นเส้นบางๆบนมันได้ มันควรจะเป็นบางอย่างที่เหมือนกับแกนกลางเครื่องมือวิญญาณ ชนเผ่าทะเลสีน้ำเงิน เดินไปที่กลางโต๊ะประมูลและยกลูกบอลโลหะขึ้นเหนือศีรษะด้วยมือทั้งสอง ช่วงเวลาต่อมาแสงแวบวับและแสงสีเทาเหล็กก็กวาดลงมาจากนั้น ชุดเกราะสีดำสนิทก็ปกคลุมอยู่ทั้งร่างกายของเขาในระหว่างกระบวนการปกปิดเกราะนั้น ก็เหมือนกับปรอทที่ไหลลงสู่พื้นดินจนกระทั่งการสร้างรูปร่างขั้นสุดท้ายเสร็จสมบูรณ์ จึงทำให้เกราะนั้นถูกสร้างขึ้นอย่างสมบูรณ์ ร่างของชนเผ่าทะเลสีน้ำเงินขยายเป็นวงกลม และมีปีกพับที่ดูแข็งมากสองปีกกางออกมาจากด้านหลัง ช่วงเวลาต่อมาแสงก็พุ่งออกมาจากหางของปีกที่พับไว้ และทั้งตัวของเขาก็พุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้า ราวกับลูกกระสุนปืนใหญ่ในชั่วพริบตา เขาอยู่ในอากาศมันกลายเป็นจุดสีดำเล็กๆ ในช่วงเวลาอื่นร่างสีดำก็ลงมาจากท้องฟ้าและร่อนลงบนเวทีประมูลอย่างแผ่วเบา อัศวินมังกรดาวพระจันทร์หลีจิงอี้กล่าวว่าชุดเกราะรูปทรงนี้สร้างขึ้นโดยชนเผ่าลึกลับ ตามลักษณะของกลไกมนุษย์ของสหพันธรัฐโต้หลัว รวมกับความสามารถที่ชนเผ่านี้เชี่ยวชาญมันมีขนาดเล็กและมีความยืดหยุ่นสูงและสามารถใช้งานได้ตามต้องการที่แตกต่างกัน ปรับรูปร่าง เหมาะสำหรับคนทุกกลุ่ม มีการป้องกันที่แข็งแกร่งมาก สามารถเพิ่มพลังของตัวเองได้อย่างมากและมีความสามารถในการต่อสู้ในอวกาศ เหมาะสำหรับนักสู้ที่มีระดับความแข็งแกร่งต่างกัน ต่ำกว่าระดับเทพ มีทั้งหมดพันชุด และราคาเริ่มต้นแต่ละชุดคือหนึ่งร้อยเหรียญเทียนหลง หนึ่งพัน ชุดคือ หนึ่งแสน การประมูลแบบรวมไม่มีการแบ่งแยก คิดต้านเทียนหลง หนึ่งแสน ไม่ใช่จำนวนเล็กน้อย แต่ก็มีชุดเกราะรูปทรงนี้มากถึงพันชุด หลานเซียนโหยสแกนมันด้วยจิตสำนึกทางพระเจ้าของเขา และเขาก็อดไม่ได้ที่จะตกใจ เขาไม่รู้ว่าเกราะนี้สร้างด้วยวัสดุประเภทใดใช่แล้ว พลังงานในนั้นทำให้ผู้คนมีความรู้สึกที่ไม่อาจอย่างรู้ได้ แม้ว่าเขาจะต้องการเจาะเข้าไป แต่เขาต้องเพิ่มพลังจิตทางพระเจ้าของเขา คุณค่าของสิ่งนี้น่าจะเทียบได้กับหุ่นจักรกลสีม่วง และมีขนาดเล็กมาก มันไม่ใช่หุ่นจักรกลสีม่วงที่เปรียบเทียบได้กับเหรียญเทียนหลงหนึ่งแสนเหรียญนั้นไม่แพงเลย โดยเฉพาะเนื่องจากเหมาะกับสายพันธุ์ต่างๆ เมื่อสงครามกำลังจะเริ่มต้นขึ้นชนิดนี้ ของประมูลจะยังคงปังมากและชอบมากเหมือนกัน ความสามารถของชุดเกราะชนิดนี้ดีมาก ปกปิดหน้าได้ อีกอย่างหนึ่งถ้าใส่ก็บอกไม่ได้ว่าใครอยู่ข้างใน จากรูปลักษณ์ภายนอกเราสามารถตัดสินสายพันธุ์ของมันได้จากรูปลักษณ์ของมันเท่านั้น ในสงครามที่จะมาถึงนี้ ทีมปีกสวรรค์สามสิบสามจะแฝงตัวอยู่กับชนเผ่าพันธุ์ทะเลสีน้ำเงิน สิ่งนี้จะต้องชนะให้ได้ การประมูลเริ่มต้นขึ้นที่ หนึ่งแสนเหรียญ และราคาที่เพิ่มขึ้นแต่ละครั้งจะต้องไม่น้อยกว่า หนึ่งพัน เหรียญ เริ่มตั้งแต่ตอนนี้โปรดเสนอราคา หลี่จิงอี้กล่าวด้วยรอยยิ้มบนเวที เช่นเดียวกับที่หลานเซียนอยู่คาดไว้ ชุดเกราะเหล่านี้ได้รับความนิยมอย่างมาก และตัวแทนของเผ่าพันธุ์ต่างๆ ก็มีกระเป๋าหนา ก็เริ่มการแข่งขันที่บ้าคลั่ง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน หนึ่งแสนสองหมื่น ราคามักจะเพิ่มขึ้นในหน่วย ห้าพัน เสมอ ชนเผ่าที่ลึกลับเป็นหนึ่งในสิบกลุ่มชาติพันธุ์หลัก พวกเขาเก่งในการทำอุปกรณ์ต่างๆ และมีความไวต่อโลหะต่างๆที่ผิดปกติ ชนเผ่าลึกลับนั้นเอง ค่อนข้างเป็นกลางในกาแล็กซี่หมามังกร และเป็นเป้าหมายสำคัญของชนเผ่าเทียนหลงและชนเผ่าเทียนหมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเวลานี้ สหพันธรัฐม้ามังกรได้เริ่มผลิตเรือรบอย่างสม่ำเสมอ และเทคโนโลยีการผลิตของชนเผ่าลึกลับนี้ก็ขาดไม่ได้ เท่าที่หลานเซียนหยูรู้โดยพื้นฐานแล้วชนเผ่าลึกลับได้รับการยึดครองโดยเผ่ามังกรและช่างฝีมือที่โดดเด่นหลายคนจากชนเผ่าลึกลับได้มาที่ดาวเทียนหลงเพื่อร่วมมือในการพัฒนาเรือรบการแข่งขันดุเดือดมากหลานเซียนหยูไม่รีบร้อนที่จะดำเนินการเขาต้องรออีกต่อไปอีกเล็กน้อยมาดูกันว่าจะไปได้ไกลแค่ไหนหลังจากเพิ่มในภายหลัง เมื่อราคาประมูลถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น ราคาเริ่มช้าลงและกระโดดไปถึงทีละ หนึ่งพัน และไม่มีเจตนาจะหยุด จิตสำนึกของหลานเซียนหยูถูกสแกนออกไปด้านนอกผู้ที่เสนอราคาบ่อยที่สุดคือผู้ที่ชนะตอนจบที่ยิ่งใหญ่ของคิตตันเทียนหยางเมื่อวานนี้ซึ่งเป็นรองผู้นำเทียนเหอ รองผู้นำเทียนเหอมักจะโจมตีและเป็นคนที่กระตือรือร้นในการขึ้นราคามากที่สุดเขาดูมุ่งมั่นที่จะชนะ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน หนึ่งแสนแปดหมื่นสามพัน ราคายังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องและเกินมูลค่าของดาบเทพเจ้าน้ำแข็งสีน้ำเงินของหลานเซียนหยูแล้วหลานเซียนหยูก็พูดไม่ออกเช่นกันในเวลาปกติเขาคงไม่ได้ราคานี้แน่นอนนี่จะเป็นสองเท่าเมื่อต้องเผชิญกับสงครามในไม่ช้าคนรวยเหล่านี้ก็จะใช้จ่ายอย่างหุนหันพลันแล่นจริงๆ แต่ทว่าชุดเกราะ หนึ่งพัน ชุดนี้มีความพิเศษจริงๆหากใช้โดยทีมที่แข็งแกร่งมันจะเพิ่มความน่าจะเป็นในการเอาชีวิตรอดได้อย่างมากมันมีประโยชน์มากสำหรับทุกเชื้อชาติแน่นอนยกเว้นเผ่าพันธุ์มังกร เผ่าพันธุ์มังกรมีเกราะมังกรในระดับพระเจ้าและพวกเขาสามารถต่อสู้ในอวกาศได้โดยตรงร่างกายที่ทรงพลังของพวกเขาไม่ต้องการการปกป้องในระดับนี้เลย สองแสน ในที่สุดหลานเซียนหยูก็ยกป้ายทะเบียนในมือของเขาขึ้นมาก่อนหน้านั้นราคาประมูลเพิ่งถึง หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน ซึ่งเป็นราคาที่รองผู้นำเทียนเหอจ่ายให้นั่นเอง ทันทีที่การประกาศราคา สองแสน ราคาเริ่มต้นก็เพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าและการประมูลที่ดูเดือดแต่เดิมด้านนอกก็เงียบลงหลังจากหยุดไปเพียงเล็กน้อยรองผู้นำเทียนเหอก็ยกป้ายทะเบียนในมือของเขาขึ้นและพูดว่า สองหมื่นหนึ่งพัน หลานเซียนโหยกป้ายทะเบียนขึ้นอีกครั้งและพูดว่า สองหมื่นห้าพัน เร่งขึ้นราคาทำลายคู่ต่อสู้ของเขาในระดับจิตวิทยาเขาเข้าร่วมการประมูลหลายครั้งที่โรงเรียนซือไดเคอร์โดยธรรมชาติแล้วเขารู้วิธีใดที่จะได้สิ่งที่เขาต้องการด้วยต้นทุนที่ต่ำที่สุด รองผู้นำเทียนเหอตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งและมองไปที่ห้องของเผ่าพันธุ์มังกรโดยไม่รู้ตัวเขาลังเล เผ่าพันธุ์เทียนเหอนั้นไม่ได้มีความโดดเด่นเป็นพิเศษในแง่ของบุคคลที่แข็งแกร่งแต่เป็นหนึ่งในกลุ่มอันดับต้นๆของสหพันธรัฐม้ามังกรมีสมาชิกกลุ่มจำนวนมากกองทัพของตัวเองและเรือรบไม่กี่ลำความแข็งแกร่งโดยรวมไม่ได้ด้อยไปกว่ากลุ่มที่ทรงพลังหลายกลุ่มเลยการจับคู่แบบนี้อุปกรณ์ที่เพิ่มความแข็งแกร่งในการต่อสู้ของทหารอย่างมากเป็นที่ชื่นชอบของพวกเขาแต่ความดีส่วนใหญ่ของชนเผ่าที่ลึกลับนั้นถูกผูกขาดโดยเผ่ามังกรและเผ่าเทียนมาเผ่ามังกรนี้จะทำอะไร เป็นไปได้ไหมว่าชุดเกราะชุดนี้ไม่ได้รับการอนุมัติจากพวกเขา แต่ทว่าเขายังคงไม่เต็มใจเล็กน้อยและขึ้นป้ายอีกครั้ง สองแสนหกพัน หลานเซียนหยูตอบทันทีว่า สองแสนหนึ่งหมื่น รองผู้นำเทียนเหอขมวดคิ้วเล็กน้อยไม่พอใจ เขายืนขึ้นเดินออกจากห้องและมองไปยังห้องเผ่าพันธุ์มังกร แม้ว่าเขาจะไม่ได้พูดอะไรแต่ก็มีแววตาสงสัยอยู่ในดวงตาของเขาแล้วในห้องมังกร อัศวินมังกรล้วนมีจิตสำนึกทางจิตวิญญาณที่ทรงพลัง แต่มีเทพเจ้าเก่าแก่อยู่ที่นั่นทั้งหมด และไม่มีใครอยากออกไปอธิบาย ความสัมพันธ์ระหว่างเผ่าพันธุ์เทียนเหอและเผ่าพันธุ์มังกรนั้นละเอียดอ่อนมากมาโดยตลอด ฐานโดยรวมที่แข็งแกร่งของเผ่าพันธุ์เทียนเหอทำให้เผ่าพันธุ์เทียนเหอค่อนข้างแข็งแกร่งในสหพันธรัฐม้ามังกรโดยตลอด แม้แต่ในโอกาสพิเศษบางอย่าง ก็ยังมีความขัดแย้งเล็กน้อยกับเผ่าพันธุ์มังกรและเผ่าพันธุ์เทียนมา เผ่าพันธุ์เทียนเหอมีทรัพยากรบางอย่างที่มีเพียงพวกเขาเท่านั้น และในแง่ของจำนวนเรือรบ พวกเขามีจำนวนมากที่สุดในสหพันธรัฐม้ามังกรทั้งหมด เพียงแต่ว่าพลังการต่อสู้สูงสุดนั้นน้อยลง หลานเซียนโหยวรู้สึกได้อย่างเป็นธรรมชาติว่า รองผู้นำเทียนเหอออกมาแล้วในขณะนั้น เขายืนขึ้นและเดินออกจากห้อง เนื่องจากเขาเข้าร่วมการประมูลด้วยตัวเอง เขาจึงต้องเป็นผู้นำโดยธรรมชาติ หลังจากเดินออกจากห้องดวงตาของรองผู้นำเทียนเหอก็สว่างขึ้นและเขาเห็นสาวสวยคนนี้ จากเผ่าพันธุ์มังกรที่อยู่ในเวทีการแข่งขันทันที เมื่อประมูลดาบเทพเจ้าน้ำแข็ง ความโลภฉายแววออกมาจากดวงตาของเขา เจ้าหญิงมังกรทองงั้นเหรอ รองผู้นำเทียนเหอรู้จักหลานเซียนโหยวตามธรรมชาติ แต่แน่นอนว่าหลานเซียนโหยวไม่รู้จักเขา การแสดงที่น่าทึ่งของเขาในการแข่งขันคนรุ่นใหม่ทำให้หลานเซียนโหยวเป็นที่รู้จักในครัวเรือนในสหพันธรัฐม้ามังกร เขาเป็นที่รู้จักในฐานะบุคคลอันดับหนึ่งของคนรุ่นใหม่ มีข่าวลือว่าเขาจะเป็นทายาทคนต่อไปของผู้นำเทียนหลงในอนาคต คราวนี้หลานเซียนโหยวปรากฏตัวโดยตรงในห้องของเผ่าพันธุ์มังกร ซึ่งทำให้ฐานะของเธอในกลุ่มดีขึ้นอย่างไม่ต้องสงสัย รองผู้นำเทียนเหอเห็นว่าไม่ใช่อัศวินมังกรแต่เป็นเธอ แต่เขาลังเลหากคนคนนั้นเป็นอัศวินมังกรเขายังสามารถพูดคุยเรื่องนี้ได้ หรือแม้แต่ล้อเลียนอีกฝ่ายด้วยคำพูดเพียงไม่กี่คำแต่ทว่าเมื่อเผชิญหน้ากับดาวรุ่งดวงนี้ เขารู้สึกเหมือนกำลังถอยหนี ประการหนึ่งเนื่องจากเจ้าหญิงมังกรทองนี้ มีอิทธิพลอย่างมากในหมู่คนรุ่นเยาว์และเกือบจะเป็นไอดอลของหมู่วัยรุ่นในสหพันธรัฐอีกอย่างคือเจ้าหญิงมังกรทองคนนี้ได้บรรลุระดับเทพและได้สร้างนิมิตที่ไม่เคยมีมาก่อน ผู้นำเทียนหลงได้ปิดกั้นข้อมูลจากโลกภายนอก แต่ไม่สามารถปิดกั้นสิ่งเหล่านี้จากเขาได้ เครือข่ายของเขานั้นสุดยอด พวกเขาทุกคนรู้บางอย่างเกี่ยวกับสถานการณ์ของหลานเซียนโหยว ตำแหน่งของบุคคลนี้ในอนาคตของเผ่าพันธุ์มังกรจะต้องมีความสำคัญมาก เธอมีความสามารถอย่างมากและสามารถปรากฏตัวในห้องมังกรได้ซึ่งหมายความว่าเธอมีความสำคัญกับผู้นำเทียนหลงหรืออัศวินมังกรส่วนใหญ่ การเป็นรองผู้นำเทียนเหอนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายโดยธรรมชาติ รองผู้นำเทียนเหอยิ้มและกล่าวว่า สวัสดีท่านหลาน ไม่คิดว่าท่านจะเป็นคนประมูล หลานเซียนหยูยิ้มอย่างสงบและพูดว่าสวัสดี แต่เขาไม่ได้อธิบายว่าทำไม เขาต้องการมีส่วนร่วมในการประมูลชุดเกราะเหล่านี้ รองผู้นำเทียนเหอถอนหายใจและกล่าวว่า ท่านหลานท่านรู้ไหมว่าเผ่าพันธุ์เทียนเหอของเราต้องการชุดเกราะเหล่านี้มาก ข้าสงสัยว่าท่านหลานสามารถที่จะปล่อยให้ของเหล่านี้เป็นของข้าได้ไหม ถ้าเช่นนั้นเผ่าพันธุ์ของข้าจะขอบคุณมากในอนาคต หลังจากอะไรทั้งหมด เขาเป็นตัวแทนของเผ่าพันธุ์ ได้เป็นผู้นำคนที่สองของเผ่าพันธุ์เทียนเหอ หลานเซียนหยูไม่ใช่อัศวินมังกรด้วยซ้ำดังนั้นการพูดเช่นนี้จึงเป็นเรื่องน่าอายมาก ขออภัย หลานเซียนหยูยกหมายเลขในมือของเขา สองแสนห้าหมื่นห้าพัน สีหน้าของรองผู้นำเทียนเหอเปลี่ยนไปเล็กน้อย คนคนนี้ไม่หันมามองเขาเลยจริงๆ เขาหลีตาลงเล็กน้อย และหลังจากลังเลเล็กน้อยเขาก็ยิ้มและพูดว่า ในกรณีนี้ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของท่านหลาน หากมีโอกาสในอนาคต ข้าอยากจะขอเชิญท่านหลานไปทานอาหารกับข้าด้วยได้ไหม
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ